บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
ช่วงมาม่าสามช่าแฟนคลับ
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ
มาม่าสามช่าแฟนคลับเจอกันตลอด การแกล้งของพี่อ่ะ มันยังไม่มีใครเอาคืนไง หนูก็เลยไปหามาว่ามีใครสักหนึ่งคนไหมที่เอาคืน Gang 3 Cha หนูพามาเลย ไปดูคนนี้เด็ดมาก
พี่แอดก็มาด้วย
อุ้ย
ไหนพี่แอดพี่แอดพี่
คุณผู้ชมครับพี่แอดที่คุณหม่ำเรียกก็คือคุณติ๊กนี่เองครับ
พี่แอด
จู่ๆก็ถูกดึงมาร่วมสนุกด้วย นั่นมีการดึงแขนเสื้อออกมาครับให้ขาดไปเลย
ไอ้เหมือนแอดแล้ว
คุณติ๊กยังงงๆอยู่นะครับสังเกตสีหน้าแกครับ
อะไรหนุนหนุนหนุนหน่อย
โอ้โหคุณหม่ำแกเก็บรายละเอียดทั้งหมดครับ
คอเอียงหน่อยคอเอียงหน่อยอ่า
คุณติ๊กกับคุณหม่ำนี่เขาเป็นคู่กัดกันครับคุณผู้ชมเจอกันเมื่อไหร่เป็นได้ดวลกันให้สนุกสนานเดี๋ยวมาดูว่าคืนนี้ทั้งคู่จะมีทีเด็ดอะไรมาฝากเรา
ค่ำคืนนี้ยังมี
นั่นเริ่มแล้วครับ เละเลยครับงานนี้คุณติ๊กเละไปแล้ว
นี่
แม่คุณติ๊กเรียกผู้ติดตามเลยครับวันนี้แกก็เตรียมของของแกมาเหมือนกันเพราะรู้ว่ามาคืนนี้ยังไงต้องโดนสามชาเล่นแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อันนี้ของลูกเราเปล่าเขาเห็นลูกเคยใส่เนี่ย
ชักไม่แน่ใจครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีกดิ
ว่าแล้วคุณติ๊กก็โยนให้คุณเท่งคุณโหน่งคนละตัว
ห้ามเขาสิห้ามเขาสิ
ฝั่งคุณเท่งคุณโหน่งกำลังรื้อเสื้ออย่างสนุกสนานพอหันมาอีกที ฝั่งคุณติ๊กก็สนุกกับเสื้อตัวใหม่ครับสีแดงครับ
โอ้ยนี่เสื้อเมียเดี๋ยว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 โอ้โหตัวรักเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวรักอะไรลูกใครใครก็รักพี่
ใช่
ผมไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
นี่ว่าไงเนี่ยสามตัวเนี่ยเอาทำไงเนี่ย
ใครขี่ของคุณ
มึงไง
งานนี้สองคนนี้คงต้องเคลียร์กันอีกนาน
ตัวนี้ไม่น่าเสียดายหรอกยามซื้อให้เมียเนี่ย
ต้องอย่างนี้สิ
แล้วไปทำของรักของห่วงเสื้อเมียเขาแล้วตัวนั้นรปภหน้าหมู่บ้านซื้อให้ด้วยเจอกันครั้งหน้าครับ
มาม่าสามช่าแฟนคลับค่ะ